Sun Moon Lake หรือทะเลสาบสุริยันจันทรา ทะเลสาบที่สวยที่สุดของไต้หวัน เที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับจากไทเป ไปยังไง ไปยากไหม สนุกและบรรยากาศดีขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูการเที่ยว Taiwan EP 2 ของเราได้เลย
เช้าแล้วจ้า
วันนี้เราจะไปที่ทะเลสาบสุริยันจันทรา
ใช่แล้ว
แต่ว่าเวลาเราพูดทะเลสาบสุริยันจันทราอาจจะฟังแปลกๆนิดนึง จริงๆแล้วภาษาอังกฤษมันคือ Sun Moon Lake Sun Moon พระอาทิตย์
Sun Moon Lake
พระจันทร์ ทะเลสาบ ทะเลสาบที่ชื่อว่าพระอาทิตย์พระจันทร์
ใช่แล้ว
ส่วนภาษาไทยก็คือสุริยันจันทรา แต่ว่า Sun Moon Lake อยู่ที่ไถจงนะไม่ได้อยู่ไทเปปะ
ใช่แล้ว
การจะไปไถจงเราจะต้องนั่งรถไฟความเร็วสูงนะ ตัวย่อของรถไฟความเร็วสูงก็คือ HSR
HSR
HSR เนี่ยเราจะมาซื้อตั๋วหน้างานเลยก็ได้ หรือเราจะจองมาก่อนก็ได้ ถ้าเราอยากนั่งด้วยกันควรจองมาก่อน แต่ว่าถ้ามาซื้อตั๋วหน้างานที่มันอาจจะเต็มแล้วเราอาจจะต้องนั่งแยก เวลาจองมาก่อนเราอาจจะจองผ่านตัวแทนก็ได้นะ หรือซื้อตรงผ่านเว็บก็ได้ เหมือนพวกเราซื้อผ่านตัวแทนเราจะต้องเอาหมายเลขที่เราได้จากตัวแทนนั้นนะเอาไปทำในเว็บอีกทีหนึ่ง
ใช่
กดเข้าไปในลิงก์ที่เขาให้มา ก็จะเข้าไปที่หน้าของรถไฟความเร็วสูงเนาะ
ใช่
กด manage ใส่เลข redeem แล้วเราก็ไปเลือกรอบรถไฟได้เลย มีหลายรอบมาก เอารอบที่เราอยากได้ สำหรับสถานีรถไฟความเร็วสูงที่เราเลือกคือสถานีไทเป ก็คือจะอยู่ในสถานีไทเป Main Station
Main Station
เราก็ต้องนั่งรถไฟจากโรงแรมเรามาไทเป Main ก่อน แล้วค่อยมาที่สถานีไทเปของ HSR พอแลกตั๋วมาจะได้แบบนี้เลยจ้า
สองอัน
ก็คือถ้าเราซื้อตั๋วไปกลับ เราสามารถเอาเลขออเดอร์ให้เขาทั้งไปกลับได้เลย แล้วก็จะได้ตั๋วไปกลับแบบนี้ แล้วก็การไป Sun Moon Lake อ่ะไม่ใช่นั่งรถไฟความเร็วสูงไปถึงแล้วจบนะ ก็คือเราจะต้องนั่งรถไฟความเร็วสูงจากไทเปไปไถจงเสร็จแล้วปุ๊บ เราต้องนั่งรถบัสต่อไปอีกไปที่ Sun Moon Lake แต่ว่ามันมีบริษัทรถบัสที่จำเพาะสำหรับไป Sun Moon Lake เลย
อ่า
เดี๋ยวไปดูกันว่ายังไงบ้าง ถึงไถจงแล้วจ้า
บัส อ่า47 นาทีจากซีเหมิน ไทเป
ตรงเวลา
ใช่
bus station ไปทางนี้ พอมาถึงสถานีไถจงให้มองหาป้าย bus station แล้วก็เดินไปเลย ยืนรอขึ้นรถบัสไป Sun Moon Lake ง่ายมาก ลงมาที่ทางออก 5 จะเห็นเคาน์เตอร์ขายตั๋วของ หนานเถาบัส
ใช่
เป็นบริษัทเนาะก็จะได้เป็นแพ็กเกจมาแบบนี้เลย เขาจะมีตารางให้เลือกว่าเอารถบัสอย่างเดียว หรือเอา cable car ด้วย หรือเอานั่งเรือด้วย หรือสวนสนุกหมู่บ้าน Aborigine ใช่ปะ
ใช่
ด้วยเราเอาหมดเลยก็จะได้เป็นแพ็กเกจมาแบบนี้ มีทั้งตั๋วเรือรถบัส cable car อยู่ในนี้หมดเลย แล้วก็ได้
ทั้งหมดเลย
Easy Card มาหนึ่งใบ ที่มีเงินเอาไว้ขึ้นรถบัสของเขาได้
กลับมา
ของเราเป็นรอบเท่าไหร่
8:35
8:35ตอนนี้8:30แล้วอีก5 นาที
ใช่ใช่
ก็คือลงรถไฟมาก็เดินตรงมาเลย
ใช่ ง่ายมาก
ง่ายนะ แล้วก็ซื้อของรวมๆได้เลย แต่อย่าทำหายแค่นั้นพอเนี่ย
กำลังจะไปขึ้นเรือกันแล้วจ้า
ลงรถบัสเสร็จแล้วก็เดินมานะอีกนิดนึง
ใช่แล้ว
แล้วก็จะเดินไปที่ท่าเรือ ตรงนี้มีโรงแรมมีร้านอาหารมีอะไรเต็มเลยนะ บางคนที่เขามา Sun Moon Lake ก็มาค้างที่นี่เนาะ
ใช่
ไม่ได้มาเช้าเย็นกลับแบบเรา ของเราแพ็กเกจที่ซื้อมาเป็นเรือคล้ายๆเรือข้ามฟากในทะเลสาบนี้
ใช่แล้ว
จะมีทั้งหมด 3 ท่าเรือ ท่าเรือตรงที่เรายืนอยู่เนี้ยชื่อว่าท่าเรือ ชุยฉีแพพายเออร์ท่าเรือชุยฉี มันก็จะวิ่งเรือเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ มีอีกท่าเรือหนึ่งคือท่าเรือที่ไปวัด ชวงกวง แล้วก็ท่าเรือที่ไปอีต้าเทา ท่าเรืออีกสุดท้ายอ่ะท่าเรืออีต้าเทาเนี่ยจะเดินไปที่ cable car ได้ และ cable car นี้จะไปที่สวนสนุก
ใช่
มา เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือก่อนแล้วก็ ไปท่าเรือแรกคือท่าเรือที่จะไปที่วัดวัดหนึ่ง เจอเรือแล้ว เดินถามคนแถวเนี้ย เอาคูปองอันนี้ให้เขาดู แล้วเดี๋ยวเขาจะบอกเองว่าไปขึ้นเรือตรงไหน
ท่าไหนใช่
เราไม่ต้องจำชื่อหรอกมันเป็นภาษาจีน
น้ำใน ทะเลสาบใสมากนะใส
ใช่ สายสีเขียวมรกต
ใช่สวยมาก
เดี๋ยวไปขึ้นเรือก่อนแล้วก็ไปท่าเรือที่หนึ่ง ท่าเรือที่หนึ่งคือท่าเรือที่จะไปวัด อากาศดีมาก
婆岛啊，后来遇到它呢，九一地震以后呢，改叫拉鲁岛。那拉鲁是的
ดีมากเย็นสบายไม่ร้อน
ระหว่างนี้เขาก็จะ
少族啊，他的母语呢，
แนะนำสถานที่เนาะ
ใช่
代表什么意思？代表是祖灵的意思哈。啊，来边拉鲁
เป็นภาษาจีน
ดูดิน้ำเป็นสีเขียว
代表是祖灵地的意思哈。
เออแต่น้ำที่นี่แบบว่าโคตรใสอ่ะเหมือนทะเล
สวยมาก
啊，目前这个岛呢。
เลยอ่ะ
มาถึงแล้ว
ท่าเรือที่สองจ้า
ท่าเรือช่วงกวง ท่าเรือนี้มีวัด คนก็จะลงตรงนี้แล้วไปไหว้พระ เสร็จแล้วเขาก็จะกลับมาขึ้นเรือ แต่อาจจะไม่ใช่ลำเดิมนะ เพราะมันมีรอบ
Journey to the sky, travel to the world, explore to paradise. Tiew tootoo taitai ไปด้วยกัน เดินทางไปแบบมีสีสันค้นหา
เห็นเด็กๆเขาถือไข่อะไรกันไม่รู้ก็เลยไปซื้อบ้าง
ใช่
ขอดมหน่อย
เหมือนไข่พะโล้นะ
เหมือนไข่พะโล้แต่ว่ายังไม่ได้ปอกเปลือก
อุ้ย กินกันเลยจ้า เด็กกินอร่อยมากอะ <laughs> เป็นไง ไข่พะโล้
เหมือนไข่ทรงเครื่องเลยอะแต่ว่าไม่มีเครื่องข้างในนะ ใบที่สอง
ใบที่สองได้มาแล้วจ้า อร่อย ร้อนมาก
ต้องไปซื้อเพิ่ม
ความฝัน Have fun on the beach. Good time in the city.
จากตรงนี้ต้องเดินขึ้นไป
170 เมตร
170 เมตร ไม่รู้บันไดกี่ขั้น
4天3夜38,000。
ไปข้างบนก็จะมีวัด
ใช่ ถ้าใครมาที่นี่แนะนำให้ซื้อไข่ก่อนนะ
ไข่ทรงเครื่อง ไม่ทรงเครื่องหรอก ไข่ต้มยาจีนหรือเปล่า
พัน ใช่
เห็นในหม้อมีน้ำสีดำๆ แล้วก็มีเห็ด อร่อยมาก
อร่อยใบละ15 บาท
สูงมาก นี่มันไกลกว่า 170 เมตรอีกนะ
ทางชันด้วย
ข้างล่างน่าจะเป็นแค่ป้ายให้กำลังใจหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> นี่ไงถึงแล้ว
เอ้ยไม่ไกล
ข้างหลังเป็นวิวแบบนี้เลยดูดิ โอ้โห
สวยมาก
สวย
Fresh and fun along the way. Tiew tootoo taitai ไปด้วยกัน เดินทางไปแบบมีสีสันค้นหาความสุขของเธอและฉัน เดินทางกันไปของความฝั
เสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังเดินลงกลับไปที่ท่าเรือ
ท่าเรือที่ 3 ที่เราจะไปคือท่าเรือ
อีต้าเทา ไป ลงไปที่ท่าเรือ บนนี้สวยนะ ถึงแม้คนที่ไม่ได้นับถือพุทธอ่ะ ก็ขึ้นมาได้ เพราะว่าต้องขึ้นมาถ่ายรูปกับวิว ทะเลสาบสีฟ้าใหญ่ ๆ อันนี้ เนาะ
ใช่แล้ว
แล้วก็อากาศดีมากวันนี้
อากาศเย็น
เดี๋ยวจะไปท่าเรือที่ 3 ชื่อว่า อีต้าเฉา
ตาเชา
อ้าวพูดผิดมาตลอดเลยเหรอ นี่ในนี้เขียนว่าอีต้าเทาน่าจะออกเสียงได้เหมือนกัน
ใช่
นี่ถ้าเกิดว่าเราใช้ท่าเรือไปแล้วเขาก็จะฉีกตามชื่อท่าเรือ นี่ ใช้อันไหนไปแล้วก็จะฉีกอันนั้น มันก็จะใช้ได้3 ท่าเรือนะ
สามท่า
ก็คือขึ้นทะเลให้1ฉีก2ฉีก แล้วก็3ขากลับฉีกก็จะครบ
Journey to the sky.
ท่าเรืออีต้าเทา แล้วก็จากท่าเรือนี้จะเดินไปที่สถานี cable car ได้ หรือว่าตรงเนี้ยถ้าไม่เดินไปก็อาจจะเช่าจักรยาน แล้วก็ปั่นจักรยานที่ตามริมทะเลสาบนี้ก็ได้
Travel to the world, explore to paradise.
ตรงนี้มีที่ถีบเรือเป็ดด้วย
เดินทางไปแบบมีสีสัน
เรือมังกร มันเป็นรูปมังกร แต่ว่าไม่เห็นมีใครถีบเลยอะ
เดินทางกัน
อ๋อมีอยู่ มีคนถีบเรือเป็ดอยู่ เป็นไงน้ำเป็นไงบ้าง
เย็นเย็นมากใช่
เย็นเหรอ แล้วเขาเล่นไปได้ยังไง
ใช่
ฮะ
แต่ก็คือเล่นแบบไม่ตกนะ แต่ถ้าตกก็คือหนาวเลย
แต่ว่าไอเรือเป็ดกับเรือมังกรอันนั้นน่ะ น่าจะเล่นได้
ใช่
ความฝัน Have fun on the beach.
อันนี้มีถนนคนเดินด้วย ใหญ่มาก กว้างมาก
ยาวไปถึงนู่นเลยอะแต่ว่าจริงๆเรากระเช้าคือต้องไปทางนี้นะ เดินย้อนกลับไป เดี๋ยวเดินเล่นแถวนี้ก่อนเผื่อมีของกิน
Good time in the city, fresh and fun along the way. Tiew tootoo taitai ไปด้วยกัน เดินทางไปแบบมีสีสัน
ถึงว่าทำไมเขาถึงมาค้างที่นี่กัน เพราะว่ามันมีที่เที่ยวเยอะ
ใช่แล้ว
มันมีถนนคนเดินอย่างนี้ด้วยเข้าไปลึกมาก เมื่อกี้เรากินเสร็จแล้ว
ลง ใช่
เดี๋ยวเราเดินไป cable car ต่อ เห็นพี่เขาบอกว่าเดินประมาณ1 กิโล
1 กิโล
เมื่อกี้เจอคนไทยด้วยในร้านอาหาร
Good time in the city, fresh and fun
น้ำใสมาก
Tiew tootoo taitai
เห็นปลาเลยอ่ะ
เดินทางไปแบบมีสีสัน
ปลาสีทองทองปลาอะไรเอ่ย
ของเธอและฉัน เดินทางกันไปตามความฝัน
มาถึงสถานี cable car กันแล้วจ้า
เดินไกลมาก แต่ว่าไม่เหนื่อยนะ มันเป็นทางเดินเรียบๆเนาะ
ใช่
ทางขึ้น cable car จะเขียนว่า Ropeway นะ มันคืออันเดียวกันนะ <laughs> เดี๋ยวหาไม่เจอ ROPE way Ropeway ไปเลย
Cable car เราอยู่ด้านหลังจ้า
นี่ อยู่บนกระเช้าแล้ว เดี๋ยวเตรียมตัวตอนออกตัวน่าจะแรงเหมือนที่เวียดนาม
ตื่นเต้น ใช่
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ไปกันเลยจ้า Let's go
โอ
วู
้
้
เฮ้
เฮ้ย
ย ไปแล้วโอ้สวนสนสวยมาก
ใช
เป็นต้นสน่เยอะๆเลยอ่ะ ขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ในกระเช้าแล้วจ้ากำลังไป สวนสนุก ที่อยู่ด้านบนกัน
สวนสนุกชื่อ Aboriginal Culture Village ดูดิสูงมาก แต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ได้ซื้อบัตรสวนสนุกนะจำแพ็กเกจที่เราซื้อที่ รถทัวร์ได้ไหม มันมีแบบที่ไม่รวมสวนสนุกด้วย แต่ว่าบางคนเขาขึ้นกระเช้ามาเพื่อชมวิวนั่นแหละ
ใช่
มันสวยมาก มันเห็นทะเลเอ้ย
เห็นวิว
มันเห็นทะเลสาบที่เป็นสีเขียว
ใช
สี่ฟ้า แล้วก็วิวภูเขาที่มีต้นสนเยอะๆ มันสวย
ใช่
ลงจากกระเช้าเมื่อกี้เดินมาเรื่อยๆ ก็จะเจอทางเข้าสวนสนุกอยู่ตรงนี้
ใช่
สวนสนุก ฟอร์โมซาน อาบอริ
จีจี้ culture
ซินอลจินอลคัลเจอร์วิลเลจ ป้าย แล้วก็รู้ไหม เขาจะรู้ได้ไงว่าใครได้เข้าสวนสนุกใครไม่ได้เข้าเพราะว่าเขาปั๊มมาที่มือเราแล้ว
ใช่
แต่ไม่เห็นใช่ไหมล่ะ เพราะว่าเขาปั๊มแบบไม่มีสี
ไม่มีสี
ก็เดี๋ยวไปดูว่าเขาจะทำยังไงให้รู้ว่าเราเป็นคนที่เข้าสวนสนุกได้ เขามีแสงไฟคล้ายๆฟลูออเรสเซนต์
ใช่มาส่อง
มาสะท้อนบนมือเรา มีภาษาไทยด้วย
ใช่
เกี่ยวกับอะไรเอ่ย
การท่องเที่ยว
อ๋อ การท่องเที่ยวในนี้
ใช่
โอเค เก็บไว้อ่าน นี่ไงแผนที่
สวนสนุก มีหมดเลย
โอเค เป็นภาษาไทย สบายใจละ
นั่งกระเช้าต่อที่สอง
รอบที่สอง แต่ว่าเป็นกระเช้าข้างในสวนสนุกแล้วนะ
ใช่
มาถึงโซนสวนสนุกแล้วจ้า เมื่อกี้เห็นสวนสนุกจากข้างบน cable car มีเครื่องเล่นเยอะอยู่นะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในมีอะไรบ้าง เมื่อกี้เห็นมีเหมือนใจแอนตกตึกด้วยนะ
ใช่ มีรถไฟเหาะแอนตกตึก เครื่องเล่นที่คล้ายๆกับ ล่องแก่งที่มันลงมาฟู่ๆอ่ะ
เป็นไงบ้าง เหรอ
เล่นเสร็จแล้ว
กับเครื่องเล่นมายาแอดเวนเจอร์
นี่ก็คือรถไฟเหาะนั่นเอง สนุกดีนะ แล้วก็นานด้วย มีตีลังกา มีม้วนม้วนม้วน
นานอยู่นะ
แต่ว่าเจ็บหูนิดหน่อย
ทำไมอ่ะ
ไอ้ที่ safety อ่ะมันสูงขึ้นมาถึงตรงนี้อ่ะแล้วเวลามันเหวี่ยงอ่ะหูมันไปโดนอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนคนโดนเอาหัวโขกเลย <laughs> สนุกดีต้องเล่น
รอนานไหม
ขึ้นมาได้เล่นเลยแป๊บเดียว สนุก ตอนนี้อยู่บนเรือบินจ้า
ใช่แล้ว
นี่
กำลังบินรอบอยู่สวนสนุก
สวยนะ
สวยมาก ไปกันเลย
ข้างล่างนั้นคือเครื่องเล่นอะไรอ่ะ
<laughs> นั่งเฉย
อ๋อ ต้องเอามือหมุนหมุน
ๆแล้วก็ยิง
หมุน ยิงน้ำออกมา บึ้งเลย ไปเล่นมาแล้วจ้า
ใช่สภาพเยินมาก
เครื่องเล่นคล้ายๆ Super Splash
ชื่อว่า Caribbean Spit
สองรอบนะ รอบแรกหันหลังก่อนแล้วก็ลงวู้แล้วที่สองหันหน้าวู้ นอกจากข้างนอกอ่ะ ในร่มนี้ก็มีเครื่องเล่นเยอะมากเลยนะ แล้วก็เมื่อกี้ไปเล่น Mountain Space มาคล้ายๆ
เป็นไงบ้าง
Black Hole ของ Dream World สนุกดี
มืดหรือสว่าง
มืด
เดาไม่ถูกเลยเหรอ
รถไฟเหาะ เดี๋ยวเล่นอย่างอื่นต่อในนี้ แบบไวกิ้งก็มีนะ
บอลลูนก็มีนะ
บอลลูนก็มีข้างหลังนี้ ม้าหมุน
ตอนนี้เรากำลังขึ้นโมโนเร
โมโนเรล
ล
ไปแล้ว มีเครื่องเล่นเยอะอยู่นะเนี่ย
เยอะอยู่ ตอนแรกก็มันเดียวนะ
ตอนแรกนึกว่ามีแค่ข้างบนตรงนั้น
ใช่
แล้วลงมาข้างล่างก็คือมีอีกเยอะเลย
เยอะมาก
ใหญ่มาก แต่ว่าดีที่คนไม่เยอะ จะเยอะกับเด็กๆนักเรียนที่มา แต่ว่าเด็กนักเรียนน่ารักหมดเลย เดินลงมาข้างล่างสุด ข้างหน้าจะเป็นสวนดอกไม้อยู่ตรงนู้น แล้วตรงนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมมีต้นคริสต์มาสด้วย
เยอะมาก
ท่านใหญ่มาก แล้วก็เราอ่ะไม่ได้จะนั่งเรือกลับไปที่
สั่น
ท่าเรือที่ 1
ใช่
ท่าเรือชินสี เราไม่ได้กลับไปตรงนั้นแล้ว จริงๆเราต้องกลับไปตรงนั้นเพื่อนั่งรถบัสเนาะ แต่ว่าเราดูในกำหนดการรถบัสอ่ะมันมีผ่านมาที่ตรงนี้ด้วย แล้วเมื่อกี้ไปถามที่ Visitor Center มาแล้วเขาให้ไปรอตรงนู้น รอบของเราก็จะประมาณ 5:20 เดี๋ยวสัก 5 โมงต้องไปยืนรอ เดี๋ยวไปดูก่อนเหมือนจะมีการแสดง
的同学们，谢谢你们，来一起走下来为大，大家加油加油！好，我们再回到第一个动作，拍拍手往前走。好，我们回到正面，回到正面，看中间。谢谢，谢谢。
ส่วนข้างหน้ามีต้นซากุระด้วยกำลังออกดอกเต็มเลยอ่ะดูนะ
ใช่ทั้งแถวเลยอ่ะ
ทั้งแถวเลย แล้วตรงนี้ก็น่าจะมีรถไฟวิ่งนะแต่ว่าตอนนี้น่าจะหยุดแล้ว
ใช่
แล้วก็มีซากุระแล้วก็มีสวนสวยๆข้างหลัง
กว้างมากข้างหลัง
สวยมากถ้านั่งรถไฟดูน่าจะวนรอบนี้เนาะ ถ้าใครมาหลังจากเราน่าจะเห็นซากุระทั้งต้น
ใช่เพราะเริ่มหนาว
มาถึงสถานีรถไฟความเร็วสูงแล้วจ้า เราไปรอรถตรงป้ายรถเมล์นั้นเนาะ
ใช่
ตรง Aboriginal Village มันจะมีอันหนึ่งที่เขียนว่าบัสตรงลานจอดรถหมายเลข5ตามที่เขาบอกเลย แล้วก็ขึ้นรถไป พอดีว่ารถที่มันรับจากหมู่บ้าน Aboriginal อ่ะ มันเป็นรอบสุดท้ายเนาะ 5:25 คนมันก็เลยเยอะมาก
ใช่
เราต้องยืน ไประยะหนึ่งอ่ะ ก็ไปเจอป้ายรถอันหนึ่งเขาก็บอกให้คนที่ยืนอ่ะลงไปเปลี่ยนรถคันใหม่
ลงทั้งหมด เหมือนเป็นสถานีย่อยๆนะ
แล้วก็เหมือนจะเป็นกฎหมายของเขาด้วยว่าถ้าเป็นรถบัสแบบนั้นห้ามมีคนยืนหรือเปล่า เขาก็เลยให้เราเปลี่ยนรถคันใหม่ แต่ว่าก็รออยู่ประมาณ 5-10 นาที
ที
ประมาณ 10 นาทีก็มีรถคันใหม่มาก็ขึ้นต่อไปได้เลย ก็มาถึง สถานีรถไฟความเร็วสูงแล้ว
ก็ยังทันเวลาอยู่
ทันเวลา อ๋อ แล้วคนถ้าจะจองรถไฟความเร็วสูงขากลับอ่ะ เราจะเที่ยวแบบเราอ่ะ ขากลับจะต้องจองดึกๆเลยเนาะ
ใช่
เผื่อเวลาเผื่อเจอเหตุการณ์แบบเราว่าจะต้องมีการเปลี่ยนรถอะไรอย่างเงี้ย บางทีรถมันอาจจะมาช้า ถ้าต้องเปลี่ยน
แนะนำเผื่อเวลาไว้
แต่ ใช่ แต่ถ้าใครอยากนั่งรถยาวจาก Sun Moon Lake โดยไม่ต้องเสี่ยงเปลี่ยนรถแบบเราอ่ะ อาจจะต้องนั่งเรือกลับไปที่ท่าเรือที่ 1เนาะ ชินสี แล้วก็นั่งรถบัสกลับที่จุดเดิม
เพราะเป็นต้นทางเลย
เพราะเป็นต้นทางของเราที่หมู่บ้าน Aboriginal อ่ะ มันเป็นสถานีที่2แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะมีคนที่มาจากต้นทางอยู่แล้ว เราก็เลยได้ยืน เดี๋ยวเรากลับไปที่ไทเปกันจ้า แต่ถ้าใครอยากให้ safe ที่สุดอะแบบให้มาทางรถไฟอะคือยังไม่ต้องซื้อตั๋วรถไฟขากลับแบบเรา
ใช่
รอให้มาถึงสถานีรถไฟความเร็วสูงก่อน ค่อยมากดซื้อตั๋วที่ตู้ก็ได้ มันมีตู้ขายตั๋วอยู่
ใช่
ซื้อง่ายอยู่นะ
สะดวกเมื่อกี้ลองกดละ
มันเพราะว่ารถไฟมันไม่น่าจะเต็มง่ายขนาดนั้นอะมันมีถี่มากเลยนะรถไฟความเร็วสูง ครั้งแรกๆที่เรามาไต้หวันนะเราไม่กล้ามาเที่ยวแบบนี้เพราะอะไรรู้ปะ เราคิดว่ามันจะเดินทางยาก
แต่จริงๆแล้ว
แต่จริงๆมันง่าย เพราะว่า มันมีทั้งรถบัสที่เป็นเส้นทางเขาเรียกว่าอะไรอะ รถบัสที่มันวิ่งทางเนี้ยอยู่แล้วอะ ร้าน Tian tian lai เปิดแล้ว วันนี้พอนั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงกลับมา ก็มาที่ Ximending เลย เพื่อที่จะมาดูร้าน Tian tian lai
โดยเฉพาะ
เปิดแล้ว วิธีสั่งก็เหมือนเดิมนะ เปิดรูปใน Google Map แล้วก็ให้เขาดู แล้วก็ให้เขาขีดให้
ง่ายมาก
เพราะว่าเมนูที่นี่เป็นภาษาจีนหมดเลยเนาะ
จีนล้วน
Explore to paradise. Tiew tootoo taitai ไปด้วยกัน เดินทางไปแบบมีสีสันค้นหา
ได้กินสักที Tian tian lai
ใช่อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิม ใช้วิธีเรานะก็คือเปิด Google Map และเอารูปจาก Google Map ให้เขาดูและให้เขาติ๊กให้ เพราะว่าเขาจะยื่นเมนูให้เราแต่เมนูเป็นภาษาจีน
จีนทั้งหมด
เราจะติ๊กไม่ถูก หรือไม่ก็capture จากคลิปเรานี่แหละ แล้วก็เอามาให้เขาดู
ให้เขาดู
สามอย่างที่เราสั่งอร่อยหมดเลย
ความสุขของเธอและฉัน เดินทางกันไปตามความฝัน Have fun on the beach. City. The time in the city. The time in the city. Travel to the world, explore to paradise. Tiew tootoo taitai ไปด้วยกัน เดินทางไปแบบมีสี